สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันพุธนะคะที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 12:02 น.นะคะ วันนี้เราจะมาทำการขุดหน่อกล้วยตานีด่างกันค่ะ นี่ค่ะ ลายสวยมากนะคะ แดดอาจจะส่องนิดนึงเนาะ <laughs> นี่ค่ะ ลายสวยมากนะคะ ดูเส้นด่างในลำต้นค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ
ด่างเทพ
ด่างเทพๆเลยนะคะ นี่เราได้ทำการฉีดน้ำเปิดหน้าดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการขุดกันเลยค่ะ โอเค
ขุดแล้วนะ
ค่ะ หน่อนี้หน่อใหญ่สมบูรณ์นะคะ อวบมากนะคะ จะเห็นว่ารากแน่นมากเลยนะคะ ได้อายุขุดแล้วนะคะ
โอ้โห
หน่ออวบๆเลยนะคะ
ยกไม่ไหว
โอเค โอ้ อ่ะ ยกออกมาค่ะ
เสียมเราแทบจะที่แล้ว
นี่นะคะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวยกออกมาด้านนอกหน่อย นี่นะคะ นี่คือหน่อกล้วยอายุ อันนี้อายุเท่าไหร่นะคะ กี่วันคะ
40 วันครับ
หน่อนี้นะคะ อายุ 40 วันนะคะ
จาก
คุณวีระชัยสูงเท่าไหร่คะ
180 ครับ
คุณวีระชัยสูง 180 นะคะ โอ้โห หน่อกล้วยน่าจะ 2 เมตรหน่อยๆนะ ไม่หน่อยแล้ว <laughs> 2 เมตรกว่าน่าจะได้นะคะ นี่ โอ้ สะท้อนแดดค่ะ คุณวีระชัยมาตรงนี้ไหม
อันนี้แหละ
ไหนเอ่ย นี่นะคะ ลายด่าง สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ
ด่างทุกใบ
ด่างทุกใบแล้วก็ในลำต้นคือสวยมากนะคะ อ่ะ ยกขึ้นเลยนะคะ นี่เดี๋ยวหนิงจะให้ดู
นะ
อุ้มไหวไหมคะ <laughs> ใหญ่มากรากแน่นๆเลยนะคะ นี่นะคะ
สามารถเอาไปตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ
ไซส์นี้เนี่ยตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ สมบูรณ์มากใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ
ด่าง
เส้นด่าง
ชมพูอวบ
ขาวอมชมพูอวบๆเลยนะคะ นี่
เป็นด่าง
เส้นด่างคือชัดเจนมากนะคะ นี่นะคะ
ตอนนี้ยังโสดอยู่นะครับ
ต้นกล้วยยังโสดนะคะ นี่ค่ะ
คนไม่โสดแล้วค่ะ
<laughs> นี่นะคะ ลายสวยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังมองหาอยู่นะคะ ก็หน่อนี้นะคะ สวยงามมากเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ ด่างเสถียรด่างกระจายนะคะ แล้วก็ด่างลงลำต้นด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามหนิงมาได้เลยค่ะ
ด่างนี้
โอเค
ชมพูชมพู